ปลากระบอกเทาล็อตแรกขึ้นฝั่ง ชาวประมงคาดรายได้ล็อตนี้ทะลุ หนึ่ง ล้านเหรียญไต้หวัน อากาศเริ่มเย็นลงตามฤดูหนาว และฝูงปลากระบอกเทาชุดแรกก็เดินทางมาถึงเช่นกัน ชาวประมงเมืองจางฮวาจับปลากระบอกเทาได้กว่า สามพัน ตัว และเดินทางกลับเข้าสู่ท่าเรือเวินจืออย่างอิ่มเอมใจ ผ่าขายสดๆที่ท่าเรือ ลูกค้าเห็นความสดใหม่ได้ด้วยสายตา เนื่องจากราคาปลายังคงที่ ปลาแต่ละตัวจึงขายตามขนาดได้ประมาณ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญไต้หวัน ตัวใหญ่จะขายราคาจินละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญไต้หวัน ดึงดูดให้ประชาชนจำนวนมากมาเลือกซื้อแต่เช้า ชาวประมงคาดการณ์ว่าปลากระบอกเทาชุดนี้จะทำรายได้ทะลุ หนึ่ง ล้านเหรียญไต้หวัน แม้จะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็คุ้มค่า ชาวประมงค่อยๆดึงอวนขึ้นเรือ ปลากระบอกเทายังดิ้นอยู่เต็มลำเรือ เรือบรรทุกปลากระบอกเทาที่สดใหม่เต็มลำมาถึงท่าเรือเวินจือ เมืองจางฮวา ชาวประมงต่างยุ่งกับการผ่าท้องปลา เพื่อนำไข่ปลากระบอกเทาสีเหลืองทองออกมา จิรัตน์ อมตยมนตรี ทีมข่าวภาคภาษาไทย Rti รายงาน